ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์นั้นก็คือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลตรงนี้เรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์ของคุณติดตำแหน่งเป็นนิจนั่นเองครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าเป็นนิจมันก็อาจจะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของการที่ทำให้คนเองนั้นหรือชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะมีเรื่องราวของความไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ในสภาวะจิตใจหรือเรื่องราวของการที่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้จากจิตใจของคุณที่จะมีความตึงๆเครียดๆหรือความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกันเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพลังงานชีวิตของคุณนั้นอยู่ในจุดที่อ่อนแอกันเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าภพเรือนนี้ยังเป็นภพเรือนที่ดีอยู่จึงส่งผลลัพธ์นะครับในลักษณะของการที่ไม่ได้ให้โทษอะไรแก่คุณที่ร้ายแรงหรือประเด็นปัญหาอะไรที่ใหญ่โตกันเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับดาวอาทิตย์ของคุณก็จะมีการย้ายเรือนกันเกิดขึ้นส่งผลลัพธ์ให้ทำให้อาทิตย์เองนั้นจะอยู่ในจุดที่แข็งแรงขึ้นหลุดจากความเป็นนิจแล้วนั่นเองทำให้นะครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่ดีมีโอกาสที่จะลงตัวคุณเริ่มนะครับคิดถึงในเรื่องราวของเป้าหมายชีวิตได้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะนะครับภพเรือนอาทิตย์ที่เข้าไปอยู่นั้นเป็นภพเรือนของพันธุก็คือการวางรากเหง้าของชีวิตการตั้งเป้าหมายในชีวิตในระยะยาวได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าอิทธิพลของดวงชะตาของชาวราศีนะครับสิงห์สำหรับในเดือนนี้คุณเฝ้ารอหน่อยจังหวะชีวิตของคุณในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะดูเหนื่อยๆยากๆสักหน่อยแต่พอหลังจากนั้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเหตุการณ์ต่างๆก็จะสามารถส่งผลลัพธ์ให้คุณเองนั้นจับจุดได้และก็มีความสำเร็จปรากฏขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าเหตุการณ์ต่างๆด้านการงานของคุณนั้นอยู่ในจุดที่ราบรื่นกันเลยทีเดียวยิ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ สี่ พฤศจิกายนตอน สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกันเกิดขึ้นก็จะยิ่งส่งผลลัพธ์นะครับในลักษณะของการงานที่จะลงตัวมากมายกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าใครคาดหวังออเดอร์ปังๆรัวๆช่วงจังหวะนี้แหละครับที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เพราะเปรียบเสมือนกับการงานของคุณนั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรื่องของผู้คนหรือสังคมนั่นเองเท่ากับว่าคุณเองจะได้รับโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับสังคมหรือผู้คนนะครับมักจะเดินเข้าหาคุณนั่นเองนะครับเกี่ยวกับการงานทำให้การงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีใครคาดหวังเกี่ยวกับออเดอร์ต่างๆช่วงนี้แหละครับจะทำการค้าขายทำกำไรได้ดีมีลูกค้าเยอะกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ส่งผลลัพธ์ให้นะครับอิทธิพลในเดือนนี้ด้านการงานของคุณถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมีโอกาสที่ดีมีความสำเร็จที่ดีกันเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกันเพราะเปรียบเสมือนกับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพุธโคจรนะครับอาจจะเป็นพักองศาก็จริงก็คือมีความไม่มั่นคงอยู่หรือมีรูปแบบของการเงินที่ถดถอยบ้างหรือรายจ่ายเยอะบ้างแต่เนื่องจากว่านะครับโคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเรียกว่าคู่มิตรหรือว่าคู่อสิทธิธาตุหรือดาวคู่ธาตุกันเกิดขึ้นนั่นเองมันก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จที่ดีทำให้นะครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตด้านการเงินของคุณนั้นมีความราบรื่นดีแม้จะติดขัดได้บ้างแต่สุดท้ายก็จะสามารถแก้ไขทุกๆอย่างไปได้นั่นเองเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นด้านการเงินก็อาจจะต้องระมัดระวังรายจ่ายสักหน่อยแต่สุดท้ายมันก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นมาต่อหลังจากนั้นและโอกาสที่ติดติดขัดขัดเดี๋ยวมันก็จะแก้ไขทุกๆอย่างไปได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวราหูการที่ดาวราหูของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการเป็นเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าอิทธิพลด้านความรักของคุณนั้นอยู่ในจุดที่โอกาสต่างๆจะเข้ามาในลักษณะที่คุณมีเกณฑ์การได้เจอกับคู่ครองใครบางคนเข้ามาสู่ชีวิตแต่นั่นแหละครับการคบหาหรือโอกาสที่หลังจากคบกันแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของความคลุมเครือความไม่แน่นอนความรู้สึกที่กังวลใจหรือเรื่องราวของการดำเนินชีวิตที่อาจจะมีความตึงๆเครียดๆอยู่ได้บ้างเพราะนะครับอิทธิพลของดาวเสาร์ก็อยู่ร่วมกันกับดาวคู่ครองคุณนั่นเองมันจะเป็นลักษณะของการอึดอัดกดดันได้อยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านต่างๆแต่เนื่องจากว่าเขาได้ตำแหน่งเกษตรครับฉะนั้นความหมายของคำว่าเกษตรก็หมายความว่าคุณก็จะมีโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการที่จะมีใครบางคนเข้ามาสู่ชีวิตนั่นคือคนที่โสดอยู่นั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วครับด้านความคลุมเครือกับการคบหาอาจจะเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันแต่นั่นแหละครับมันก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นอะไรใหญ่โตเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวอื่นๆอยู่ในจุดที่ดีดาวศุกร์นะครับก็ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกฉะนั้นเรียกได้ว่าดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักอีกดวงหนึ่งอยู่ในจุดที่ดีแบบนี้เท่ากับว่าแม้นะครับจะมีดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรือนคู่ครองก็จริงแต่มันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะนะครับอิทธิพลของพลังงานชีวิตด้านความสุขนั้นก็ยังมีสถานการณ์ขับเคลื่อนหรือยังมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีสิงห์นั้นถือได้ว่าเป็นเดือนค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นได้รับโอกาสที่ดีเกิดขึ้นส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีสิ่งดีๆกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ